งบ่ เฮ้ย
ตวนขึ้นไปอีกแล้ว
มันบ่โดดดอก แมวเวร
เอาขึ้นไปแล้วมัน แง้วแง้วมันสิไปพุ่นดิ มันสิไปพุ่น มาเด้ มา มาทางนี้ เร็วๆ มาเร็วๆ มาแล้ว อ่ะ เฮึบเฮึบ
โอ้ นี่ไง เฮ็ดอิหยังไง แม่งคือสูงแท้ เออ ไปทางนั้นละ
เฮึบเฮึบ
ไปทางนั้นละ นี่ง่านี่ เออ โดดลงหลังคาบาดนี้
เอา นั่น เตรียมไว้ได้นั่น เตรียมกระบุงไว้ไหม
ย่างไป
เออ ว่าไง เออ
โอ้ ย่างกลับไปกลับมาเนี่ยนะ เอา ขามันตก ลงมา ลงมาฮอดง่านี่ ปีนขึ้นไปเอา
มาเลย
โอ้ย
สิไปไสอีกบาดนี้
พาละ
ไปตก ตก
พาไป
ไป มันไปแล้ว
ไปทางพุ้นนะที่แตกบ่
มันแฮงไปพุ้นเลยไป
กลับมาหม่องเก่าพี้แหม
น้องรออยู่นี่ น้องรออยู่ข้างล่างนี่ เอา
แม่งเลย
แม่น
ขึ้นไปฮอดไสล่ะ
ฮอดพี้ มันลงบ่ได้
เออ ขึ้นแล้วลงบ่ได้ เจ้าของยังอันนั้นอยู่น่ะ ลืมข้าวเสร็จแล้ว
แม่น
ครับ โอ้
มันลืมข้าว เออ ไปแล้ว เร็วไป
ลงมาอีก
เออ ตก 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 โอ้ย เดี๋ยว
ลงมาอีกมา
อีก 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 โอ้ย
มันมาหม่องนี้บ่แม่ บ่แม่ บ่ แม่ต้องขึ้นไปอีกติ
ขึ้นไปอีก เริ่มเหยียบหัน เหยียบ นี่ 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 นี่
ช่วย
เหยียบหม่อง นี่ นี่ เหยียบหม่องนี้
เหยียบพี้สิละ
นี่ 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 มันจังงาเหนียว ป๊าป๊า
แล้วสูงก็
ย่างขึ้นมา
ลงอีก
เอาหางมัน
เอามาเคลียร์พี้แหม พี้แหม เออ มา มา มา
เออ ท่าลาวะ อีกนิดเดียว เอาสั้นๆ เออ
ลงไปอีกเนี่ยนิดเดียวน่ะนะ
เออ ไปแล้ว ไปแล้ว เออ
เออ มารับมานี่แม่
โอ้ ขาแรกว่ะ โอ้โห ไอ้ขี้ดื้อ นี่น้องน่ะ น้องอยู่นี่ น้องรออยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย น้องรออยู่ โอ้ย ปลอดภัยแล้วครับ